ได้แน่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ วันนี้มาแบบ หน้ากึ่งสดเนาะ หลังจากEP ที่แล้วนะคะที่ ทำ Pick a Card ในหัวข้อเขา เราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ วันนี้เราจะมาดูใจเขาคนที่เราคุยอยู่นั้นนะคะ กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แอบรักแอบชอบว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ นี่คือการอ่านดวงโดยรวมทั่วไป general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณการกดไลค์การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะใครจะดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาที่ nomsweetwitch563556 นะคะ แล้วก็วันนี้มีไพ่ทั้งหมด 5 กองให้เลือกเช็คเช่นเดียวกันเลยแต่ขอขายของหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าคุณแม่ทำเทียนหอมมานะคะ เป็นเทียนแม่มดนะคะ ซึ่งเป็นเทียน Make a Wish นะคะ ซึ่งจะมีเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ 169 บาทนะคะ 80 ml นะคะ ค่าส่ง 55 บาท ชิ้นต่อไป 10 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย แล้วหากใครทำ time stamp ให้กับเราก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้อย่าตกใจนะคะว่าหน้าตาอาจจะน่ากลัวไปสักหน่อยนะคะ หน้ากึ่งสดก็คือแค่ทาลิปให้ดูหน้าไม่ซีดแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มีไพ่ทั้งหมด 5 กองนะคะ กองแรกนะคะก็คือกองน้อง White นะคะ นี่ค่ะ กองที่ 2 นะคะ Universe ค่ะ กองที่ 3 นะคะก็คือกองน้อง Rudy ค่ะ กองที่ 4 คือกองน้อง Tran นะคะ กองที่ 5 นะคะ คือกองน้องนกยูงค่ะWhite Universe Rudy Tran นกยูงนะคะ เลือกไพ่แล้วถามเขาว่า เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ กองแรกกองน้องไวนะคะ กองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เราขอดู สภาวะจิตใจเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะ สภาวะที่มีจิต สภาวะใจของเขาที่มีต่อคุณนะคะ อุ๊ปส์อุ๊ปส์อุ๊ปส์ไพ่กระเด็น ใบแรกนะคะเป็น The Hermit ค่ะ ใบที่2นะคะเป็น The Fool ค่ะ ใบที่3เป็น Justice นะคะ ใบที่4เป็น Knight of Swords ค่ะ และใบที่5นะคะเป็น Three of Cups ค่ะ คือเขาอะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คือมันไม่เชิงว่าไม่ชอบ แต่มันเป็นในลักษณะที่เรียกว่าเขายังเฉยๆอยู่ เหมือนคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือในลักษณะที่แบบว่าไม่ได้คุยกันแบบประติดประต่อ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่นิ่งเงียบ และมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆเลย มันเหมือนเขามองว่าคุณ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนคุย เป็นไพ่ Three of Cups หรือในลักษณะที่อาจจะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน เป็นในลักษณะของ Third Party ด้วยซ้ำ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ คนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสอาทิตย์จันทร์อังคารศุกร์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แม่มองว่ามันเป็นไพ่6เหรียญแม่ว่าเขา คุณน่าจะมีใจมากกว่าที่เขามีใจ แล้วทีเนี้ยมันเกิดการไม่เท่าเทียมกัน เป็น justice ขึ้นมามันเกิดการที่แบบ ฝ่ายหนึ่งมีใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าที่ฝ่ายหนึ่งมีใจตอบสนองกัน มันจึงทำให้เขาคิดว่าคุณเป็นแค่เพื่อนคุยหรือคนที่เป็นคนดีคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตในความสัมพันธ์นั้น แล้วเป็นสามถ้วยเขายังไม่ได้ที่จะจริงจังเสียเท่าไหร่ ต้องบอกแบบนี้เนาะไม่ได้จะจริงจังเสียเท่าไหร่ รู้สึกดีไหมหนึ่งถ้วยรู้สึกดี มันเป็นการเริ่มต้นรู้สึกดี แต่เป็น Five of Cup รู้สึกดีที่ไม่ได้รู้สึกรัก Five of Cup ในที่นี้คือ reverse ด้วยตัวของเขากับคุณอาจจะเป็นการที่เรียกว่าแปลกใหม่หรือ เป็นการไม่ประติดประต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันเป็นแบบนอนๆแล้วเป็น The Devil อะเนี่ยกลัวในสำคัญเลยคือ Third Party กับ Friend with Benefit แต่แม่มองว่าคุณน่าจะรักเขามากกว่าที่เขารักคุณด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Temperance ว้าว แล้วเป็นไพ่แบบเด็กถือเหรียญนะเขาจะนิ่งๆเฉยๆกำลังมองว่าถ้าคุณไม่ได้คุยกับเขาปะติดปะต่อบางครั้งมามาไปไปหายหาย on on off off ด้วยนะ Queen of Swords ขึ้นมาเขาจะนิ่งๆเฉยๆแล้วเขาจะไม่ทำอะไรเลย เป็นไพ่ของ Seven of Swords คือมันก็จะไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไง ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไง หรือไม่ว่าเขา จะคิดอะไร เขาจะไม่ทำอะไร เขาจะปล่อยให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไหลไปเรื่อยๆ แบบในลักษณะที่เรียกว่า คือเธอจะอยู่ก็โอเค เธอจะไปฉันก็ไม่ว่า จะเป็นแบบนี้ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆด้วยความที่เขาเป็น Nine of Pentacles คือเขาเอาแต่ไม่ได้เอาแต่ใจนะ แต่โลกส่วนตัวของเขาสูงมาก และเป็น feel ที่แม่มองเห็นว่าเขาคนนี้ไม่ได้คิดที่จะพร้อมที่จะมีใครตั้งแต่แรก การที่เขามาคุยกับคุณมันเหมือน feel เหงา หรือในลักษณะที่แบบว่า อย่าหาคนเข้าใจอะค่ะทำนองนั้นเสียมากกว่าเนี่ยพอมันเป็นไพ่ The Chariot ขึ้นมา เห็นไหมว่าสิ่งหนึ่งเลยอะคุณจะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วเขาก็คิดแบบ ฉันไม่พร้อมอะฉันไม่พร้อมที่จะรักนะ แต่ว่าให้ได้แค่เพื่อนคุยนะคะสำหรับกองนี้ไม่พร้อมที่จะรักแต่ให้ได้แค่เพื่อนคุย เพราะฉะนั้นก็ สิ่งหนึ่งเลยเราต้องมองว่า จริง ๆ แล้วอ่ะมันเหมือนไพ่มันบอกว่าคุณรู้นะว่าอะไรเป็นอะไร แต่เพียงแค่คุณยังไม่มั่นใจว่าคุณจะไปในทิศทางไหนดี แต่ณเวลานี้ถ้าเขาไม่ทำอะไรคุณก็หยุดก่อนไม่งั้นมันจะเหนื่อยมากกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่งไปลงใจอะไรกับเขามากจนเกินไปนะคะ และนี่คือกองน้องไว้ค่ะ กองที่ 2 น้อง Universe นะคะ ใครเลือกกองนี้ไหนดูซิน้อง Universe นะคะ เรามาดูกันว่า <coughs> เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าความรู้สึกของเขาความรู้สึกนึกคิดในใจเขาเขาคิดยังไงกับคุณ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ The Tower อ่ะ <clears throat> King of Swords Ace of Swords โห King of Pentacles ได้แต่ไพ่ King King เข้ามาเลยเป็น LGBT ด้วยหรือเปล่าเนี่ย The Lover The Lover ในที่นี้มันเหมือนแบบ เขามองคุณเป็นตัวเลือกนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคุณลูก ใครบางคนในที่นี้คือชาวธาตุลมพฤษภอาจเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะเลิกลากันไปแล้ว หรือในลักษณะที่แบบว่าไม่ได้คุยกันแล้ว หรือมีการห่างเหินกันมามาไปไปหายหาย ในตำแหน่งเขาเขามีความคิดถึงคุณนะคะเป็นไพ่ของ Six of Cups แต่มันเป็นความคิดถึงที่แบบไม่ได้มีอะไรกัน feel แบบถ้าคนเคยรัก เลิกกันไปแล้วคือแบบ อารมณ์ของคนเคยใช้ชีวิตร่วมกันคนเคยรักกันทำนองนั้น สิ่งหนึ่งเลยนะเวลานี้เขาดูนิ่งนะคะเขาดูนิ่งมากเป็นไพ่ของ King of Pentacles อะค่ะเขาดูนิ่งเขาดูเฉย เขาดูไม่รู้สึกอะไรเลย และมันเป็น The Tower แม่กำลังมองว่าคุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์เลิกลากันหรือในลักษณะที่เทกันไปแล้ว หรืออาจจะมีการทะเลาะกันแล้วมันอยู่ระหว่างช่วงที่แบบจะรักจะเลิกหรือในลักษณะที่แบบมามาไปไปกลับกลับมามาไปไปกลับกลับหรือแบบจะรักก็ไม่รักแบบ100%จะเลิกก็ไม่เลิก100% Queen of Swords ขึ้นมาคุณเหนื่อยมากกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือคุณกำลังมองว่าแม่งมึงจะเอายังไงวะ เฮ้ย ว่าไป จะเอายังไง ไหนบอกสิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวหาย สิ่งหนึ่งเลย The Lover มันบ่งบอกถึงเขาอาจจะมองคุณเป็นตัวเลือก หรือเขาน่าจะมีใครคนใหม่ แล้ว The Sun ขึ้นมาเนี่ย คุณก็รู้นะ ว่าความสัมพันธ์มันเป็นในทิศทางไหน เพียงแต่ว่าคุณรอให้เขาพูดว่าแบบ เออ เลิกกันจริง ๆ นะ หรือแบบ เออ จะกลับมายังไง หรือจะให้เป็นแบบไหนบอกสิ บอกสักคำหนึ่งจะได้เคลียร์ใจตัวเองถูก ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ฮะ The High Priestess แม่งไอ้นี่มันนิ่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ มันจะนิ่งเงียบแล้วมันก็จะแบบรอให้คุณเดินออกไปเอง บอกแบบนี้นะมันจะนิ่งเงียบถ้าคุณทนไหว คุณก็อยู่แต่ถ้าคุณไม่ไหว มันจะนิ่งเงียบแล้วรอให้คุณเดินออกไปเองเป็น Four of Cups แล้วเมื่อเวลาที่คุณเดินออกไปอ่ะ มันจะชักเขย่อคุณลูกกลับมาแบบ เอ้ย ไปทำไมมีอะไร เอ้า ก็มึงนิ่งเมื่อวะ ทำนองนั้นนะคะเขาจะรอให้คุณเดินออกไปจากเขาเองเนี่ย แล้วเป็น Princess of Swands คือพอกลับไปก็เหมือนเดิม Ace of Swands คว่ำถ้วย คว่ำทุกอย่าง คว่ำโอกาส แต่พอเราเดินออกมา Two of Swands ตามหา ถามว่าอยู่ไหนอะไรยังไง แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ชักเขย่อกันแบบเนี้ย มีแต่คุณที่เหนื่อย Seven of Swands ขึ้นมา มีแต่คุณที่เบื่อ มีแต่คุณที่ Empress คือจะต้องตามตลอด และเป็น Five of Swords บอกเลยว่า ถ้าคุณให้โอกาสเขาความเจ็บปวดมันจะมีนะคะ5ดาบขึ้นมาถ้าคุณให้โอกาสเขาความเจ็บปวดมันจะมีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเขาไม่คิดจะทำอะไรแล้วเขาก็ไม่คิดที่จะเพิ่มความสัมพันธ์แล้วก็ไม่คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วบล็อกตัดจบทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือคนที่เลือกกองน้อง Universe นะคะสิ่งหนึ่งเลยคำแนะนำอ่ะแม่มองว่าแบบ Nine of Pentacles คุณกลับมาถามตัวเองไหมว่าแบบเฮ้ยเราพยายามมากเกินไปหรือเปล่าแล้วความพยายามนั้นอ่ะมันมีผลดีกับเราหรือเปล่าและไพ่แบบ The Star คือแบบคุณควรจะกลับมา healing ตัวเองอะค่ะคุณควรบอกตัวเองว่าแบบ พอไหม มันเหนื่อยเกินไปนะ แล้วคุณก็รู้ว่ามันเหนื่อยเพียงแต่ว่าคุณก็แค่แบบเอาวะมันยังมีความหวังเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยพอเถอะค่ะไม่งั้นคุณจะเจ็บยิ่งกว่านี้นะคะคุณลูกขาและนี่คือคนที่เลือกกองน้อง Universe ค่ะ กองที่3นะคะกองน้องรูดี้ค่ะ ใครเลือกกองนี้ขอดูหน่อย <coughs> เรามาดูกันว่าความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร แล้วเขายังไงเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะเป็นไงแต่ผมทรงใหม่ น่าเกลียดไหม แต่แบบตัดเลยนะแต่ก่อนแม่ไว้ยาวถึงขนาดนี้นะเราแม่ก็แบบ ตัดชุบนะคะเอาผมไปทำของเอาไม่ใช่ <laughs> เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตอนนี้เขารู้สึกคิดยังไงกับคุณคะ โหเป็นไพ่ของ อัศวินถือเหรียญ Page of Pentacles Six of Swords ว้าว Judgment อ่ะลืมให้ดู Nine of Pentacles ถามว่าเขารู้สึกยังไงนะเวลานี้ Hangman เขาสับสนน่ะเขารู้สึกว่า คุณกับเขามันมีอะไรที่เหมือนกันในบางอย่างแล้วก็ต่างกันในบางอย่าง ใครบางคนในที่นี้น่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรมีพลังงานของชาวราศีกัน พลังงานของชาวพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องกรกฎมีน อังคารศุกร์อันอาทิตย์พฤหัส ในมุมมองเนี้ยมันต่างฝ่ายต่างยัง เขาเรียกว่ายังไม่แน่ใจว่า เราจะทำยังไงต่างฝ่ายต่างยังดูชั้นเชิงกันอยู่หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าคือเหมือนคุยกันแต่ไม่มีการพัฒนาหรือแบบคุยกันแต่แบบ อารมณ์ไม่ไปไหนอะมันเป็นพี่เป็นน้องอะค่ะเนี่ยมันเป็นไพ่ของแบบอัศวินดาบคือยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนแต่รู้แค่ว่าโอเคคุณคุยกับเขาหรือเขาคุยกับคุณแล้วมันมีความ happy แค่นั้นเอง สิ่งหนึ่งเลยมาเป็นไพ่ของ King of Swords กับ Queen of Swords คุณสองคน เวลา มีอะไรคล้ายๆกัน แต่การเข้าถึงหรือการเข้าหากันมันยากมาก เขาเป็นคนที่ดูปากแข็ง The Devil ขึ้นมานะ The Devil แต่คุณจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยหรือรู้สึกดีทุกครั้งที่คุยกับเขา บางคนอยู่ในสถานะที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน บางคนอยู่ในสถานะที่เรียกว่า friend with benefit เนี่ยเป็น The Tower Reverse Temperance เหมือนคุณกับเขาไม่ใช่ taste กันเลย แต่ว่ามันสามารถคุยกันแล้วเข้าใจซึ่งกันและกัน และแม่กำลังมองว่าคุณน่าจะรู้สึกดีกับเขามากกว่า ที่เขารู้สึกดีกับคุณ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ Six of Swords The Wheel of Fortune ขึ้นมา The Hermit ขึ้นมาและเป็น The Fool คือเขาเคารพคุณนะ เพราะว่าคุณดีกับเขา คุณ take care เขา คุณ ทำเพื่อเขาหรือรับฟังเขาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว รู้สึกดีๆแบบเป็นพี่ รู้สึกดีๆแบบว่ายังไม่ได้พัฒนาเป็นไพ่แบบหนึ่งเหรียญ ยังไม่สามารถจะไปถึงขั้นไหนได้อะ ทีนี้ถามว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ อันนี้คือ EP ต่อนะคะ EP ต่อจากเราจะทำยังไง เป็นไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะ Page of Pentacles เขาไม่ทำอะไรเขาก็จะคุยไปเรื่อยๆเป็น Emperor เขาไม่เร่งรีบ เขารู้สึกว่าคุยไปแบบนี้ Emperor ไม่พอเป็น King เหรียญอีกอะคือนิ่งมาก นิ่งจนคุณเดาใจไม่ถูก แล้วเป็นอัศวินถือไม้เท้าบางครั้งเขาก็หยอดคุณนะคะ หรือทำให้คุณหวั่นไหว ส่วนเขาจะพัฒนาไหม Queen ดาบอะมันยังไม่พัฒนา มันเป็นไพ่แบบสามไม้เท้าอะคุณยังต้องรอต่อไปเรื่อยๆแบบนี้อ่ะ แล้วเป็นสี่ดาบเขาก็จะนิ่งเฉยอ่ะ แค่คำว่านี่เห็นไหม แค่เพื่อน ชื่อตามนี้เลย สถานะณเวลานี้แค่เพื่อน แค่คนที่รู้สึกดีและอยากคุย แค่คนที่แบบว่าเขาแบบ โอเคนะที่คุณไม่ทำร้ายเขา และเป็นไพ่แบบ High Priestess คือแบบ ก็อยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ รู้สึกดีๆต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ให้สถานะนะ ก็ยังเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เป็นแบบนี้เพิ่มพูนไป แต่ไม่มีสถานะนั่นเองค่ะ และนี่คือกองน้องลูดี้นะคะ รู้สึกดีแต่ว่าไม่มีสถานะ แล้วเราจะทำยังไงเราขอถามหน่อย คำแนะนำ ถ้าเรารักเขาใช่ไหม แล้วเรารู้สึกดีกับเขาใช่ไหม The Moon เหมือนคนแอบชอบด้วยซ้ำ ก็ทำดีที่สุด จนวันหนึ่งที่เราจะเดินออกมา เราจะรู้สึกไม่เสียดายกับสิ่งที่ผ่านมาเลย ทำดีที่สุดค่ะ ทำให้ดีที่สุด แล้ววันหนึ่งที่เราเดินออกมา เราจะไม่รู้สึกเสียดายเลยกับวันเวลาที่เราทำให้เขานะคะ และนี่คือเรื่องราวของคุณค่ะ สู้ๆค่ะ กองที่ 4 นะคะ คือกองน้องทรานส์ค่ะ เรามาดูกันดีกว่า เขาจะยังไงความสัมพันธ์ เขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ ในเวลานี้ขอรู้สึกดูความคิดของเขาหน่อยนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณเป็นไพ่10ดาบ Ten of Swords Reverse Ten of Swords ค่ะ Six of Swords Reverse โหเหมือนทางตันเลยมันเหนื่อยจังเลยอะ Five of Pentacles ค่ะ Six of Pentacles โทษทีค่ะ Page of Swords นะคะ Three of Swords อันนี้เหมือนเลิกกันหรือในลักษณะแบบ เหมือนเขาในสถานการณ์เนี้ยมันเป็นสถานการณ์เลิกกันหรือแบบในลักษณะที่มันเริ่มแบบขอนั่งแบบท่าสบายๆเนาะ เหมือนฟางเชือกสุดท้ายแล้วว่ามันเหนื่อยมาก ใครบางคนในที่นี้ดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนเกิดวันอาทิตย์พฤหัสจันทร์พุธศุกร์ มันเหนื่อยตรงที่ว่า มันสองคน คนสองคนมันไม่สามารถที่จะแบบไปได้ถึงขั้นคำว่าฝั่งฝัน คุณให้ใจเขามากกว่าที่เขาให้ใจคุณและณเวลานี้ในสิ่งที่เขาคิดนะคะมันเป็นไพ่แบบ Nine of Pentacles เขาไม่ได้รู้สึกรักคุณแบบที่เคยเป็นแล้วเป็นไพ่ของ Nine King of Swords เหมือนเขาอยากจะตัดคุณหรือในลักษณะที่แบบความสัมพันธ์มัน broken อะมันจบไปแล้วหรืออารมณ์ที่แบบว่า มันไม่ไหวแล้วถ้าลองนั้นน่ะมันรักๆเลิกๆกันมาหลายทีแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอยู่กึ่งคำว่าฟางเชือกสุดท้ายจริงๆ แม้ว่าคุณเจ็ดถ้วยมันเป็นความรักที่มันจับต้องไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือนี่เป็นไพ่อัศวินถ้วยขึ้นมาเลย เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งเขารู้สึกคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความรัก คุณไม่ได้รับความรักแบบที่เคยได้ มันจึงทำให้สถานการณ์ณเวลานี้เขานิ่งส่วนคุณแบบก็ยังเหนื่อยกับความสัมพันธ์เหมือนแบกอะไรมาเยอะมากเป็นไพ่ของ Ten of Swords รักคุณไหม Hangman ไม่รัก และเป็นไพ่ของแบบ Nine of Swords คือแบบไม่รักไม่พอ ทำทุกๆอย่างให้รู้ว่า ไม่อยากไปต่อ ส่วนคุณรู้นะแต่ยังวนอยู่ในวงกลมเดิมทีนี้ถามว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ เอาจริงแล้วมันมีคำตอบแล้วแหละคุณรู้อยู่ในใจ ไม่ทำหาเลยเลยค่ะสามไม้เท้ารอวันที่แบบวันที่จบหรือคุณวันที่แบบมันจากกันไปจริงๆเป็นไพ่ของแบบ The Hierophant Reverse นิ่งเฉย ไม่อะไรเลยและเป็นไพ่ของ Queen of Swords ไม่มีคำตอบด้วยซ้ำว่าจะเอายังไงแต่ให้คุณเดินออกไปจากชีวิตของเขาเองหรือในลักษณะที่แบบ ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่อยากเป็นฝ่ายผิดไม่อยากเป็นฝ่ายบอกเลิกก่อนหรือแบบไม่อยากจะทำยังไงก็นิ่งๆเงียบๆหายๆไปด้วยซ้ำเนี่ย แม่มองว่าเขานั่งเหมือนมีเจ้าของเลยอะเหมือนเขาทิ้งความเจ็บปวดไว้ให้กับคุณน่ะ แล้วแบบเขาเหมือนบอกว่าเหมือนจะไปเลิกกับฝั่งนู้นแต่เขาก็ไม่เลิกเขาตอแหลนะคะคุณลูกเขาขายฝัน แล้วเขาก็จะไม่ทำยังไงเขาจะนิ่ง อ๋อปวดคอเขาจะนิ่งนิ่งแบบนิ่งเลยแล้วก็ไม่ทำยังไงเนี่ย เก้าเหรียญคือแบบก็อยู่ตรงเนี้ยทำอะไรไม่ได้เพราะไม่คิดจะทำอะไรตั้งแต่แรกแล้ว เหมือนโกหกตั้งแต่แรกอะค่ะทำนองนั้นและนี่คือเรื่องราวของคุณขอคำแนะนำจากไพ่ คุณควรตัดเขาค่ะ แม้ว่าคุณจะไม่อยากจะตัดใจก็ตามแม้ว่าคุณจะรักเขาแค่ไหนก็ตาม The Lover Reverse มันเป็นได้แค่ตัวสำรองหรือเป็นได้แค่แบบ Five of Cups คือแบบ มันไม่ได้แล้วอ่ะมันรักไม่ได้อ่ะ ต้องเลือกที่จะเลือกเอาว่า เอาความเจ็บตอนนี้แล้วเป็นความสุขข้างหน้าหรือแบบ จะทุกข์ตอนนี้แล้วทุกข์ต่อไปแบบนี้ มันอยู่ที่คุณลูกนะคะ ก็ลองดูว่าถ้าตัดไม่ได้ก็ค่อยๆถอยออกมาแล้วกันมันอาจจะต้องแบบหักดิบหน่อยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กองสุดท้ายค่ะน้องนกยูงนะคะเรามาดูกันว่าเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ขอดูความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นหน่อยค่ะ Nine of Pentacles นะคะ โห Nine of Swords Strength เข้าใจยากจังเลย Ten of Wands ความสัมพันธ์ของคุณมันThe Magician ความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกึ่งแอบชอบกึ่งความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกึ่งแบบ กึ่งไม่รู้ว่า ฉันอยู่ในสถานะไหน ใครบางคนในที่นี้อาจจะดีลกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุ ดินพฤษภกันมังกรวันอังคารจันทร์ศุกร์อาทิตย์ เสาร์ แต่ถามว่าเขารู้สึกไง The Lover เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆที่ไม่สามารถพูดได้หรือไม่สามารถที่จะแบบ แสดงออกได้ด้วยสามถ้วย สามถ้วยมันมีอยู่2ประเด็นคือเขาอาจจะชอบคุณแล้วแบบ มันไม่เหมาะสมกันกับ2เขาน่าจะมีเจ้าของงั้นเรามาขอมาดูกันหน่อยว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง หรือเขาอาจมันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันนี่แหละ The High Priestess กับ The Death Reverse ไม่ใช่ว่ามีเจ้าของแต่เหมือนเขาลืม ความรักเก่าไม่ได้หรือในลักษณะที่มันยังติดค้างเติ่งว่าคุณน่าจะเป็นเพื่อนคุยกันมาก่อนแล้วมันไม่สามารถจะพัฒนาได้เหมือนเขากลัวที่จะเสียความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปเนี่ยเป็นไพ่อัศวินเหรียญเป็นไพ่ราชาถ้วย เป็นไพ่ Temperance พลังงานราศีธนูก็มานะ กรกฎก็มาพิจิกมีนก็มา เหมือนแบบ ฉันไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรมากมาย เพราะว่าฉันกลัวเสียเธอไปหรือในลักษณะที่แบบว่า เป็นแบบนี้เป็นไพ่ควีนเหรียญคือเป็นแบบนี้มันก็ดีแล้ว The Sun แล้วคุณก็ happy กับการเป็นแบบนี้อารมณ์แบบ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ทำนองนั้น สถานการณ์ที่มันกำกวมแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกอึดอัดบ้าง แต่คุณก็แบบเออมันก็ happy ดีนะ คุณก็ไม่อยากจะเสียเขาไปถ้าคุณแบบพูดอะไรออกไปทำนองนั้นนะคะ ทีนี้เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์คะ เขาจะยังไงเขาจะทำอะไร10เหรียญเขาจะคุยไปแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะให้ความหวังเราแบบนี้เขาทำดีกับคุณนะ แต่มันไม่สามารถจะเปิดเผยได้อะ The Fool ยังคงแบบว่าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรแม้ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมา เขาก็จะยกให้คุณเป็นคนคุยแต่เป็นที่หนึ่งสำหรับเขา ส่วนคุณสองดาบขึ้นมาในตำแหน่งคุณคือแบบ คุณก็สองจิตสองใจว่าไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี มีความคิดมากเนี่ยกับเขาว่ามันจะไปคุยกับใครไหมมันจะอะไรไหมแต่สุดท้าย The Hermit คุณจะกลายเป็นพี่น้อง Queen of Swords หรือเป็นคนคุยที่สนิทกันมากที่สุด ส่วนเขาเป็น Emperor ขึ้นมาคือแบบก็จะไม่ทำอะไร มีการขยับขยายในเรื่องของการคุยอาจจะเปิดเผยความรู้สึกมากขึ้น แต่ก็ยังเป็นคำว่า The World คือแบบว่ายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ด้วยคำว่าไม่อยากจะเสียมิตรภาพ อารมณ์แบบเป็นทุกอย่างนะยกเว้นแฟน เพราะว่าไม่อยากจะเสียมิตรภาพ ไม่อยากจะเสียความคนดีๆไปออกจากชีวิตทำนองนั้นค่ะคำแนะนำของไพ่นะคะ เด็กถือเหรียญก็ต้องนิ่งแบบนี้ทำอะไรไม่ได้นิ่ง แล้วลองดูให้เวลาเราจะได้คุยกับแล้วค่อยพูดคุยกับเขาหนึ่งเหรียญคือแบบ โอเคนิ่งแล้วก็เรามาตกลงกันว่าถ้าเธอทำพฤติกรรมแบบนี้มาทำให้ฉันคิดมากนะ ถ้าไม่คิดอะไรก็อย่าทำทำนองนั้นค่ะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด 5 กองนะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณการกดไลค์ การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะใครจะดูดวงส่วนตัวนมสวีทวิช563556 ค่ะ ฝากรายละเอียดทุกๆ อย่างอุดหนุนเทียนแม่หน่อยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เทียน กระปุกละ 169 บาทนะคะ มีเรื่องความรักการงาน ความโชคดีและการปกป้องค่ะ เป็นเทียนแม่มดเทียน spell ค่ะ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำ time stamp ให้แม่ด้วยนะคะ กราบละค่ะ บ๊ายบาย.